โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับ Mobile Suit ใน TR Project เครื่องหมายเลข 2 กัน นั่นก็คือ Gundam TR1 Hazel 2 โดยเครื่องนี้ก็จะต่อจาก Hazel ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไปดู Hazel ตัวนั้นก่อนก็ได้ เพราะเราจะไม่เล่าซ้ำเยอะ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของ Hazel 2 เนี่ย ตัวมันนั้นเป็นเครื่องที่ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ TR อย่างเป็นทางการนะครับ มันเป็นเพียงแค่เครื่องอะไหล่สำรองของตัวเฮเซลหมายเลข1เท่านั้น และจากการที่มันเป็นเพียงแค่เครื่องอะไหล่สำรองครับ เลยไม่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรเข้าไป เป็นเพียงแค่เครื่องเปล่าๆ เหมือนกับเฮเซล1ในช่วงเริ่มต้น หรือคือเป็นจิ้มเคลหัวกันดั้ม แล้วก็ยังไม่มีการทำเซ็นเซอร์ที่มืออีกด้วย เครื่องนี้ถูกเก็บไว้ที่ยานรบของหน่วย T3 ซึ่งมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการทดสอบเฮเซล1อัน นั่นก็คือ Tri Booster Unit เป็น Backpack Thruster เครื่องยนต์เทอร์โมนิวเคลียร์แบบเดียวกับเฮเซล1แต่ว่าได้รับการดัดแปลง โดยจะติดตั้ง thruster เสริมที่ชื่อว่า Universal Thruster เข้าไป ซึ่งตัวของ Universal Thruster เนี่ย หลักการทำงานของมันพูดง่ายๆ ก็เครื่องบินดีๆ นี่เองครับ โดยตัวของเครื่องบินเนี่ยจะมีหางเสือ แล้วก็ส่วนที่เรียกว่า aileron อยู่ด้วย มีหน้าที่ในการควบคุมทิศทางการบินของเครื่องบิน ซึ่งใช้หลักการนั้นกับตัว thruster นี้ สามารถควบคุมทิศทางการบินของ Mobile Suit ได้อย่างอิสระ ถ้าเป็นกันดั้มของจักรวาลอื่น หรือว่า UC ในช่วงหลังๆเนี่ยถือว่าเป็นความสามารถแบบปกติเลย แต่ถ้าเป็น UC ในช่วงแรกเนี่ยความสามารถของ thruster Mobile Suit ทำได้เพียงแค่การบินตรงนะครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุม Mobile Suit ในการหักหลบกระสุนปืนแบบเดียวกับฟรีดอมได้ แต่ว่าตัวของ Tri Booster สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เลย ถ้าเป็นภาษาเกม GBO ก็คือมี Quick Turn กับ Force Inject นั่นเองครับ โครงสร้างส่วนเฟรมของ Tri Booster ถูกสร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยี Movable Frame หรือว่าเฟรมเคลื่อนย้ายที่ใช้กันในตัวของ Mark II และหุ่นรุ่นหลังๆ ในช่วงปี UC 87 โดยตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่มีการนำ Movable Frame มาใช้งาน ซึ่งก็ใช้งานกับตัวของ Tri Booster นี่แหละส่วนปีกของ Tri Booster ที่สามารถหักเลี้ยวและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระก็มีผลมาจากตัวของ Movable Frame หลังจากที่พัฒนาจากตัวของ Tri Booster แล้ว ค่อยมีการนำ Movable Frame มาใช้งานกับ Mobile Suit ในภายภาคหน้า ก็อย่างที่ว่าเครื่องนี้คือต้นแบบเทคโนโลยีของ Movable Frame นั่นเอง แต่มันเป็นเพียงแค่ส่วนที่เป็น Tri Booster ไม่ใช่ส่วนของ Mobile Suit นะครับ Mobile Suit ยังคงเป็นจิ้มหัวกันดั้มอยู่เหมือนเดิม อุปกรณ์ Tri Booster Unit ถูกเก็บไว้ที่เดียวกันกับเครื่องอะไหล่สำรองของ Hazel ซึ่งเดิมทีแล้วอุปกรณ์นี้ต้องติดตั้งให้กับตัวของเฮเซลครับ แต่จากการที่เฮเซลเนี่ยกำลังออกปฏิบัติการในการต่อสู้กับซีออนอยู่ทำให้ไม่ได้มีการนำอุปกรณ์นี้ออกมาใช้งาน จนกระทั่งหนึ่งในสมาชิกทีม 3T Elias Hunter ได้มีการนำเครื่องสำรองไปติดตั้งเข้ากับ Tri Booster Unit และนำเครื่องนี้ออกไปช่วยในการต่อสู้ หลังจากการต่อสู้จบลง ได้มีการผลักดันให้เครื่องนี้เข้าสู่ TR Project อย่างเป็นทางการ เลยได้กลายเป็นว่าเครื่องนี้ถูกตั้งชื่อว่า Gundam TR1 เครื่องหมายเลข2 Hazel 2 นอกเหนือจากการเปลี่ยนชื่อแล้วยังมีการเปลี่ยนสี Mobile Suit ให้กลายเป็นสีแบบเดียวกับ Hazel 1และติดตั้งเซ็นเซอร์ที่นิ้วเพื่อแยกแยะว่าเป็น Mobile Suit ของ TR Project หรือว่ากลายเป็นเครื่องอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ แล้วแน่นอนนักบินประจำการของเครื่องนี้ก็คือ Elias Hunter Hunter นั้นเขาเป็นนักบินของกองทัพสหพันธ์ที่ถูกส่งมาประจำการที่หน่วยทีทาน และเป็นสมาชิกทีม 3T ของเมอร์ฟี่ช่วยในการทดสอบ Mobile Suit TR Project ประวัติของตัวละครนี้เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าตัวละครนี้จะมีประวัติเพิ่มในตอนที่ทำคลิป TR ไฟนะครับ เราขอเบรกไว้เท่านี้ ไปต่อกันที่ตัวของ Hazel 2 อุปกรณ์ของ Hazel 2 นอกเหนือจากมีการติดตั้ง Tri Booster แล้วอาวุธพื้นฐานอย่างเช่น Beam Saber กับ Beam Rifle ก็ยังเป็นของเดิมจาก Hazel 1 แล้วมันก็ยังสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์อื่นอย่างเช่น Shield Booster หรือแม้แต่ร่าง Full Armor ก็ยังสามารถที่จะติดตั้งได้ ในด้านความเร็วกับความคล่องตัวแล้ว Hazel 2 ถือว่าเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพที่สูงมากในด้านความเร็ว แต่ว่าตัวของเครื่องก็ยังคงมีปัญหาเดิมจาก Hazel 1 อยู่นั่นก็คือระบบปฏิบัติการไม่ได้รับการอัปเกรด ให้รองรับกับตัวอุปกรณ์แหล่งพลังงานก็ยังคงเท่าเดิมทำให้สามารถที่จะต่อสู้ได้เพียงแค่แป๊บเดียว แล้วยิ่ง Tri Booster เนี่ยกินพลังงานหนักกว่าตัวปกติซะอีกนะครับ คนเล่นเกม GBO รู้ซึ้งเลยแหละว่าตัวเนี้ยแดก boost เยอะชิบหาย หลังจากเหตุการณ์ที่เฮเซล1ได้รับความเสียหายและซ่อมแซมให้กลายเป็นเฮเซล Custom เครื่องนี้ก็ได้รับการอัปเกรดให้มีสมรรถนะที่ใกล้เคียงกัน เพื่อให้สามารถร่วมต่อสู้ไปด้วยกันได้ เลยมีการอัปเกรดเฮเซล2ติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ จึงได้ชื่อว่า Advanced Hazel ในตอนที่มีการอัปเกรดเป็น Advanced Hazel จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมพื้นฐานในช่วงเริ่มต้นของ Hazel 1ทั้งหมด นั่นก็คือ thruster เทอร์โมนิวเคลียร์ที่ส่วนหลัง แล้วก็ส่วนขา 2 อัน โดยส่วนขานั้นจะอยู่ตรงหัวเข่าเหมือนกับตัว Hazel 1 Actuator Support ตรงส่วนคอก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เพราะเดิมทีแล้วอุปกรณ์นี้มันมาพร้อมกับ backpack ซึ่งก็คือมันอยู่ตั้งแต่ตอนเป็น Hazel 2 แล้ว ต่อไปเป็นสิ่งที่มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้น โดยส่วนแรกเลยก็คือ backpack ด้านหลังนั้น จะมีการนำส่วนที่เป็น Tri Booster ออกไป แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็น Shield Booster 2 อันแทน โดย Shield Booster 2 อันจะเป็นการประกบเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งการประกบโล่เข้าด้วยกันนี้เดิมทีแล้วจะต้องนำไปทดสอบกับ Mobile Suit อย่างเกาบอดี้ครับ แต่กลับเกิดปัญหาบางอย่างขึ้น เดี๋ยวค่อยไปเล่าในคลิปของเกาบอดี้แล้วกัน เลยกลายว่าต้องนำมาทดสอบกับตัวของ Advanced แทน อย่างที่ 2 ก็คือ Enhanced Shield Booster โดยจะเป็น Shield Booster ที่ทำการอัปเกรดมาให้สามารถยิงปืนออกไปได้ โดยจะมีปากกระบอกปืนติดตั้งไว้ที่ตัวโล่จำนวนทั้งหมด 10 กระบอกด้วยกัน สามารถยิงแบบกระจายและสามารถยิงแบบ full charge ได้ Enhanced Shield Booster มันเป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันเป็นโล่ที่มีปืนติดตั้งเอาไว้สามารถที่จะโจมตีได้ ส่วนข้อเสียของมันก็คือประสิทธิภาพในการป้องกันมันลดลง เนื่องจากว่าถอดเกราะป้องกันให้กลายเป็นปากกระบอกปืนแทน ต่อไปเป็นอย่างที่ 3 thruster เสริมตรงส่วนเท้าครับ โดยอันนี้จะแยกกันกับ thruster ที่อยู่หัวเข่านะเว้ย ซึ่งหน้าที่ของมันคือเป็น thruster ที่มีหน้าที่ในการเบรกหรือชะลอ Mobile Suit ในตอนที่ทำการลงจอดครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นแฟบของเครื่องบิน ในตอนที่ Mobile Suit จะทำการ landing ลงพื้น แล้วไม่มีการใช้งานตัว thruster นี้เนี่ย มันจะทำให้ข้อต่อส่วนขาของ Mobile Suit ได้รับความเสียหายจากน้ำหนักที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เลยต้องมีการเสริมส่วนนี้เข้าไป ต่อไปเป็นอย่างที่ 4 sub arm หรือว่าแขนเสริม ซึ่งเราจะเห็นกันในตัว DO ของปี UC 87 ใช่ไหม แต่ว่านี่จะเป็น sub arm รุ่นแรกนะครับ sub arm รุ่นแรกจะมีการติดตั้งให้กับตัวของ Advance โดยมีการติดตั้งไว้ที่ส่วนกระโปรงของ Mobile Suit น้ำหนักก็เยอะอยู่พอสมควรเลย ซึ่งอุปกรณ์ sub arm นี้ยังไม่มีการทำ OS ปฏิบัติการรองรับเข้ากับตัวของ Mobile Suit นะครับทำให้การใช้งาน sub arm จะมีปัญหาใหญ่ๆอยู่หนึ่งอย่างก็คือ เราไม่สามารถที่จะใช้งาน sub arm กับแขนหลักของ Mobile Suit พร้อมกันได้ครับ ก็คือถ้าเราทำการใช้งานแขนหลักของ Mobile Suit อยู่จะไม่สามารถใช้ sub arm ได้ ถ้าเราใช้ sub arm ก็ไม่สามารถใช้แขนหลัก Mobile Suit ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือไม่สามารถควบคุม 4 แขนพร้อมกันได้นั่นเอง ต่อไปอย่างสุดท้ายเซนเซอร์ optical ตรงส่วนหัว เราจะเห็นว่าส่วนหัวของ Advance เนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ โดยมันจะมีการติดตั้งเซนเซอร์ optical รุ่นใหม่ลงไป โดยเซนเซอร์ optical นี้มันจะเสริมความสามารถด้านเรดาร์และกล้องของ Mobile Suit ครับ โดยกล้องจะซูมไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วเรดาร์ก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมด้วย ซึ่งประสิทธิภาพของมันจะเทียบเท่าได้กับจิมสไนเปอร์3ในเนื้อเรื่องไม่ได้มีการพูดถึงนะครับว่าเซ็นเซอร์นั้นมีระยะอยู่เท่าไหร่ แต่ถ้าเอาตามหลักพื้นฐาน Mobile Suit Sniper ของทีทานแล้วก็ระยะของเรดาร์น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 10,000 กิโลเมตร up ครับ Hazel 2เนี่ยจะถูกใช้งานในปี UC 84 เหมือนกับตัว Hazel 1 ส่วนตอนที่เป็น Advance เนี่ยจะอยู่ในช่วงปี UC 87 นะครับ ในเวอร์ชันโมเนี่ยได้มีการพูดถึงว่ามีการดัดแปลงให้กลายเป็น Advance ในปี UC 87 เดือนมีนาคม ส่วนมีการปรากฏตัวเวอร์ชัน anime เนี่ยจะอยู่ในสงครามกิฟวอร์ในภาคเซต้ากันดั้มของปี 87 เลยแล้วการปรากฏตัวของ Advance ในเวอร์ชัน anime เนี่ยมันจะเป็นการปรากฏตัวของเซต้ากันดั้มฉบับ The Movie ทั้ง 3 ภาคนะครับ ซึ่ง The Movie ทั้ง 3 ภาคเนี่ยจะเป็นการตีความฉากใหม่ ให้ไม่เหมือนกับตัวของทีวีซีรีส์แล้วตัวนี้แหละมันเลยกลายเป็นประเด็นว่าตัวของกันดั้มตระกูล TR เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักของ UC นั่นเองครับในตอนที่เซต้ากันดั้ม The Movie ได้มีการฉายเนี่ยเกิดกระแสเชิงลบเกี่ยวกับตัวของอาจารย์โทบิโนะที่เป็นคนเขียนเนื้อเรื่องเลยว่าทำไมตัวเนื้อหา ของตัว The Movie มันไม่สอดคล้องกับตัวของ Double Zeta เหมือนกับเป็นการตีความว่าเป็นคนละจักรวาล ซึ่งตัวของอาจารย์โทมิโนะก็ไม่ได้มีการออกมาพูดถึงในจุดนี้ คนที่ดูเซต้ากันดั้ม The Movie กับฉบับทีวีซีรีส์เนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างในช่วงเหตุการณ์ตอนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฉบับทีวีซีรีส์มันจะสืบเนื่องไปจนถึงเหตุการณ์ Double Zeta แต่ถ้าเป็นฉบับ The Movie มันจะไม่ต่อไปถึง Double Zeta นั่นเอง มันเลยกลายเป็นการตีความถึง 2 จักรวาลครับ ตัวของทาง Sunrise หรือว่าทาง Official เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ยกเว้นครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งที่ว่าก็คือฉลองครบรอบ 30 ปีกันดั้มครับ ได้มีการทำแผ่นโบชัวที่มีการโชว์ไทม์ไลน์ของจักรวาลกันดั้มซึ่งในแผ่นโบชัวนั้นเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวของ Gundam The Movie ทั้ง 3 ภาค Char Counter และเซต้ากันดั้ม The Movie 3 ภาค ไม่มีการโชว์ถึงตัวทีวีซีรีส์เลย มันจึงเกิดการตีความที่ว่าแผ่นโบชัวฉลองครบรอบ 30 ปีนี้เป็นอีกหนึ่งไทม์ไลน์หนึ่งของจักรวาลกันดั้มที่การดำเนินเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นกันดั้ม The Movie 3 ภาคกันดั้มเซต้า3ภาค แล้วก็ไป Char Counter หรือก็คือไม่มีตัวที่เป็นทีวีซีรีส์อยู่เลย ตัวของอาจารย์โทมิโนะเองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวต่อกัน 7 เรื่อง นั่นก็คือกันดั้ม3ภาคเซต้ากันดั้ม3ภาคและ Char Counter รวมกันเป็น 7 เรื่องพอดี เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งจักรวาลหนึ่งแต่เจ้าตัวมันไม่ยอมรับเรื่องตัวจักรวาลอยู่แล้วอะเนาะแล้วถ้าอ้างอิงจากคำพูดของจารย์แกก็คือ 7 เรื่องนี้มันต่อกัน แล้วเรื่องอื่นล่ะ ไม่เกี่ยวเหรอ อย่างเช่นดับเบิลเซต้าก็ไม่ไปถึงชาว่างั้น เป็นการตัดดับเบิลเซต้าออกจากตัวจักรวาลหรือยังไง สมัยก่อนป๋าแกห้าวอย่างนี้แหละ เราแฟนๆที่ดูเซต้ากันดั้มฉบับ The Movie เนี่ยก็เรียกได้ว่าออกมาด่าตัวของอาจารย์โทมิโนะและด่าทีมผู้สร้างทุกคนในตอนนั้นเลยแหละนะ โอเค ก็คงจะผ่านไปในจุดนี้เนาะสิ่งที่อยากจะสื่อก็คือตัวของกันดั้มตระกูล TR เนี่ยมันยังก้ำกึ่งอยู่นะครับระหว่างมันเป็นตัวของจักรวาลหลัก หรือว่าเป็นตัวของจักรวาลอื่นกันแน่ เรื่องพวกนี้คิดไปก็ปวดสมอง anime HIME ครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。